สวัสดีเกมเมอร์ชาวไทยทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม Neverness to Everness ในคลิปนี้จะพูดถึง หนึ่ง วันต้องทำอะไรบ้างในเกม NTE ซึ่งข้อมูลในคลิปนี้จะมาจากช่วงทดสอบตัวเกมนะครับ หลังจากที่เกมเปิดจริงแล้วอาจจะมีเรื่องทำที่มากกว่านี้นะครับ และสำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้าน Pay to Win TOPUP ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองจะเติมผ่านระบบอัตโนมัติในเว็บไซต์ หรือว่าจะเติมผ่านแอดมินใน Facebook หรือว่า ไลน์ ก็ได้ แล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ด จี จี ซี เอส เพื่อ support streamer ด้วยนะครับ โดยเมื่อเราเริ่มเล่นเกม NTE เนี่ยนะครับ ในช่วงต้นเกมก็จะมี quest แล้วก็พวก cutscene ต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะ พอจบ quest หลักช่วง phase แรกประมาณเวลสิบกว่าๆเนี่ยก็จะเริ่มบังคับตัวละครในโลก Open World ได้แล้วนะครับ โดยเรื่องแรกที่เราต้องทำทุกวันเลยก็คือการเคลียร์ Stamina สายฟ้านะครับ โดยแต้ม Stamina สายฟ้าเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการขับรถส่งของ หรือว่าการบริหารร้านค้า แต้มสายฟ้าสามารถเติมจากการใช้ไอเทมกระป๋องชิ้นนี้ได้นะครับ จะได้จากการเดิน quest หนึ่งกระป๋องจะได้ หกสิบ แต้ม แต่ถ้าเกิดปล่อยให้มันรีเองเนี่ย Stamina สายฟ้ามันจะรีช้ามากๆนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ นาทีต่อ หนึ่ง แต้ม ซึ่งอย่างที่บอกไปครับว่า Stamina สายฟ้าเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการขับรถส่งของ จุดรับ quest ขับรถส่งของเนี่ยจะเป็นจุดที่เป็นไอคอนพวกสีน้ำตาลนะครับ ที่เป็นรูปกล่อง รูปรถ หรือว่าพวกรูปสายฟ้า ในแต่ละวันแนะนำว่าให้ขับรถส่งของที่เป็นรูปสายฟ้าก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามันจะได้รางวัลเงินฟอนเนี่ยที่มากกว่าการขับรถแบบอื่น โดยวิธีการรับ quest ส่งของก็แค่เดินทางมาที่จุดที่เป็นรูปกล่อง รูปสายฟ้าหรือว่ารูปรถนะครับ แล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี เพื่อรับออเดอร์ แล้วก็เดินไปขึ้นรถมินิแวนได้เลยเพื่อรีบไปส่งของนะครับ โดยการขับรถส่งของเนี่ยตรงถนนหรือว่าตรง minimap เนี่ยจะมีไกด์บอกเส้นทางอยู่นะครับ แล้วก็เวลาขับรถเนี่ยพยายามอย่าชนพวกรั้วหรือว่าชนรถคันอื่นนะครับ เนื่องจากว่ามันจะทำให้ของที่เราขนส่งเนี่ยเสียหายด้วย อยู่ที่ด้านซ้ายจะมีคำว่า condition นะครับ อย่างของผมเนี่ยของไม่ได้เต็ม สามร้อย แล้วก็คือมีเสียหายไปบ้าง เมื่อถึงจุดหมายแล้วก็ต้องเอารถมาจอดตรงพื้นแสงสีฟ้าให้ตรงด้วยนะครับ แล้วก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี เพื่อดูว่าเขาจะให้รางวัลเราเท่าไหร่ ถ้าตัดเกรดได้ ที อาร์ เอส เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ กด complete เพื่อใช้ Stamina รับของได้เลย แต่ถ้าเกิดได้เกรดต่ำแล้วอยากส่งใหม่ก็กด again เพื่อไปเริ่มส่งของใหม่ก็ได้ อีกหนึ่งอย่างที่ต้องใช้ Stamina สายฟ้าก็คือการบริหารร้านค้านะครับ จะเป็นการเปิดกิจการแล้วก็เสิร์ฟออเดอร์ตามลูกค้า โดยในช่วงแรกเราต้องไปเปิดร้านค้าก่อนนะครับ จะเป็นรูปไอคอนที่เป็นรูปตึกแบบนี้ ถ้าเราเปิดร้านค้าตรงจุดไหนแล้วมันจะเป็นไอคอนสีส้ม ยกตัวอย่างร้านนี้ที่เราเปิดไว้นะครับ ก็คือจะเป็นการเสิร์ฟออเดอร์ตามลูกค้า เช่นถ้าเกิดลูกค้าอยากได้กาแฟก็ต้องใส่ส่วนผสมให้ตรงกันนะครับ และวันที่ได้ก็จะเป็นสกุลเงินฟอนต์นะครับ สามารถไปซื้อของต่างๆได้เหมือนกับการส่งของเลยนะฮะ นี่ก็เป็นเรื่องแรกที่ต้องทำทุกวันก็คือการเคลียร์ Stamina สายฟ้า ไม่ต้องเคลียร์จนหมดทุกวันก็ได้ครับ เนื่องจากว่า Stamina สายฟ้าอันนี้มันรีช้ามากๆ ต่อมาเรื่องที่สองที่ต้องทำทุกวันก็คือการเคลียร์พิกเซลตัวละครนะครับ มันจะเป็นไอคอนคล้ายๆ ซี ดี สีรุ้งๆ เดี๋ยวเราสามารถใช้ไอเทมขวดสีฟ้านี้ครับในการเติมพิกเซลตัวละครได้นะฮะหนึ่งขวดจะได้ หกสิบ พิกเซล แต่เกิดปล่อยให้ตัวระบบเกมเนี่ยรีเองนะครับ ทุกๆ หก นาทีเนี่ยจะรีหนึ่งแต้ม จะไม่เหมือนกับ Stamina สายฟ้าที่มันรีทุกๆ ยี่สิบสี่ นาที ในนั้นตัวพิกเซลตัวละครเนี่ยในแต่ละวันควรเคลียร์ให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ โดยเจ้าตัวพิกเซลตัวละครจะเอาไว้ใช้ในการลง dungeon ต่างๆ เพื่อหาของพัฒนาตัวละครนะครับ โดยหากใครอยากรู้ว่ามีระบบอะไรบ้างในการพัฒนาตัวละครเนี่ยก็ไปดูที่คลิปนี้ได้นะครับ โดยการลง dungeon มันจะเป็นรูปไอคอนคล้ายๆประตูใน map นะครับ ในช่วงแรกเราต้องเดินเองไปเปิดดันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถ teleport ได้เลย ในหนึ่งประตูก็จะมีหลาย dungeon ครับ อย่างเช่น Kaleidoscope เนี่ยก็จะเป็นการหาที่อัพเลเวล Arc หรืออย่าง Chronicle ก็จะเป็นดันเอาไว้หา Beetle Coin นะครับ เอาไว้ใช้ในการอัพตัวละครทุกอย่างเลย ส่วน Dungeon Collection ก็จะเป็นการหา Hunter Guide นะครับ เอาไว้อัพเลเวลตัวละคร ซึ่ง dungeon ประตูเนี่ยเวลาลงหนึ่งรอบมันจะใช้ตัวพิกเซลตัวละครแค่ สามสิบ แต้มเท่านั้น โดยในช่วง closed beta จะมี dungeon ประตูให้ลงทั้งหมด สี่ อันนะครับ อย่างประตูนี้จะเป็นการหาของเอาไว้ทะลุขีดจำกัดทุกๆ สิบ เลเวล ก็จะมีหลายดันนะครับ เนื่องจากว่าแต่ละตัวละครเนี่ยจะใช้ของแตกต่างกัน ส่วนประตู dungeon นี้จะเป็นการหาของเอาไว้อัพคอนโซลครับ อย่างเช่นพวกปุ่มกดหรือว่าพวกจิ๊กซอว์ ตัวปุ่มๆเนี่ยจะ drop จากดันได้เลยครับ แต่ว่าพวกจิ๊กซอว์เนี่ยต้องใช้พวกเหรียญเงินเหรียญทองเนี่ยไปสุ่มอีกทีหนึ่ง และอีกหนึ่งประตู dungeon จะเป็นการหาของเอาไว้อัพ skill ให้กับตัวละครนะครับ จะเป็นพวกการ์ดทองแล้วก็การ์ดสีฟ้าๆโดยนอกจากการใช้พิกเซลไปหาของอัพตัวละครแล้วนะครับ ก็ยังมีการใช้พิกเซลเนี่ยไปลง dungeon บอสด้วย
Dungeon บอสจะมี สอง แบบ แบบแรกก็คือจะลงได้ไม่จำกัดต่อวัน
พวกของบอสเหล่านี้ก็จะเอาไว้ใช้อัพตัวละครเช่นเดียวกันนะครับ ตอนที่ตัวละครเลเวลสูงๆ อย่างเช่นตัวนาราลี่เนี่ยอัพเวลทะลุขีดจำกัดจาก ห้าสิบ ไป หกสิบ เนี่ยจะต้องใช้ตัวสมุด Dark Hole อันเนี้ยสิบห้า อันเลยนะครับ
บอสแบบหนึ่งจะถูกจำกัดรายสัปดาห์ครับ อย่างเช่นบอสตรงนี้
จะลงได้สัปดาห์ละ สาม ครั้ง แล้วก็ลงครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ตัวพิกเซล หกสิบ แต้มเลยนะครับ เดี๋ยวลองพาไปดูหน้าทางเข้า dungeon นะครับ เริ่มต้นที่ dungeon ปกติทั่วๆไปก่อนละกันนะครับ อันนี้จะเป็น dungeon รูกระต่ายเอาไว้หาของอัพคอนโซลนะครับ แต่ละดันในประตูนี้ก็จะ drop ปุ่มกดที่แตกต่างกันนะครับ เราต้องเลือกดันฟาร์มให้สอดคล้องกับตัวละครที่เราต้องการอัพ โดยพอตัวละครเลเวล ไอ ดี ยิ่งสูงขึ้นเนี่ยก็ยิ่งทำให้เราลงดันได้ชั้นสูงขึ้นนะครับ พอเลเวล ไอ ดี สามสิบ ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีพวกปุ่มกดสีทองเนี่ย drop ด้วย ส่วน dungeon บอสก็เช่นเดียวกันนะครับ จะสามารถลงชั้นสูงขึ้นได้ตามเลเวลของ ไอ ดี ยิ่งลงชั้นสูงบอสก็ยิ่งเก่งขึ้นนะครับ แล้วก็ drop ของมากยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นเรื่องที่สองที่เราต้องทำทุกวันก็คือการเคลียร์พิกเซลตัวละครนะครับ อย่าลืมว่าก่อนออกจากเกมเนี่ยเคลียร์ให้มันเหลือน้อยๆก่อนครับ จะได้ไม่ล้น หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่อมาเรื่องที่สามที่ต้องทำทุกวันก็คือการซื้อสินค้าใน Hunter Exchange โดยเราเข้าไปที่เมนูร้านค้ามอนะครับ แล้วบอกว่าจะพาเข้าสู่ร้านค้า Hunter Exchange นะครับ ในแต่ละวันจะมีของมาขายโดยใช้สกุลเงินฟอนต์เนี่ยซื้อได้เลย เช่นสกุลเงินอนุลิตนะครับที่เอาไว้ซื้อลูกเต่าเอาไว้สุ่มกาชาตัวละครได้ ปกติตัวแต้มอนุลิตอันนี้นะครับมันจะหาได้จากในเกมได้บ้าง แล้วก็หลักๆเนี่ยจะมาจากการเติมเงินนะครับ ส่วนกุญแจก็น่าซื้อครับเอาไว้สุ่มกาชา Arc Disc เพราะถ้าเกิดเราอยากได้กาชาที่เป็น tier S สีทองนี้นะครับจะได้มาจากการใช้กุญแจสุ่มเท่านั้น แล้วจะพวก disc เนี่ยก็จะมีการ mixing up ขั้นเข้าไปอีกได้ด้วยนะครับ ก็ให้ซื้อของในร้านค้า Hunter Exchange เนี่ยเท่าที่เราจะจ่ายไหว แล้วก็ในร้านค้า Hunter Exchange เนี่ยจะมีเลเวลด้วยนะครับ ยิ่งเราใช้จ่ายแต้มฟอนต์เยอะก็ยิ่งทำให้ตัวร้านค้า Exchange อันนี้เลเวลสูงขึ้น พอเวลสูงขึ้นก็จะมีของใหม่ๆมาขายมากขึ้นด้วยนะครับ ต่อมาเรื่องที่สี่ที่ต้องทำทุกวันก็คือการทำ Activity รายวันนะครับโดยวิธีการเช็คให้เข้าไปที่เมนูเข็มทิศด้านบนหน้าจอครับหรือว่ากด เอฟ หนึ่ง ก็ได้ ตรงแถบด้านซ้ายให้เลือกหัวข้อที่สองนะครับจะเป็นกิจที่ต้องทำทุกวัน ซึ่งการทำกิจแต่ละอย่างมันจะได้แต้มการมีส่วนร่วมนะครับ อย่างเช่นเข้าสู่เกมก็ได้แต้มมีส่วนร่วม ยี่สิบ หรือว่าการใช้จ่ายสกุลเงินฟอนต์ในร้านค้าหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะได้แต้มมีส่วนร่วม สิบ แต้ม แล้วก็ฆ่าศัตรูห้าตัวได้ ยี่สิบ แต้มนะครับ ซึ่งในแต่ละวันจะมี quest มาให้แล้วก็ได้แต้มมีส่วนร่วมเนี่ยเกิน หนึ่งร้อย แต้มอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็เลือกทำบางอันก็ได้ โดยแต้มการมีส่วนร่วมมันจะไปสะสมที่อยู่ด้านบนนะครับ มันจะได้ของรางวัลเพิ่มเติมทุกๆ ยี่สิบ แต้ม ไอคอนที่เป็น Hunter สีส้มเนี่ยจะเป็น อี เอ็กซ์ พี ของ ไอ ดี นะครับ แล้วก็จะมีแจกตัวแต้มอนุลิตเอาไว้ไปแลกลูกเต๋าหรือว่าแลกกุญแจแล้วก็สุ่มกาชาได้นะครับ ต่อมาเรื่องที่ห้าที่ต้องทำทุกวันก็คือการบริหารร้านค้าครับ โดยเราเปิดเมนูขึ้นมาแล้วก็เข้าไปที่ไอคอน dashboard แล้วก็เลือกไปที่ Good Luck นะครับ จะเป็นการเปิดร้านค้า ถ้าสมมติว่าเราเปิดร้านค้าไว้แล้วนะครับ ก็ต้องเข้าไปเช็คทุกวันว่าตัวสต็อกเนี่ยมีเพียงพอไหม แล้วก็เข้าไปรับสกุลเงินฟอนที่เราได้เปิดร้านค้าไว้ด้วยนะครับ ซึ่งการเปิดร้านค้ามันจะได้ตัวแต้มกดไลค์ที่ชื่อว่า Good Apple ด้วยนะครับ ซึ่งไอตัวแต้มอันนี้มันจะเอาไว้ใช้ Up Life Skill ของตัว Esper ด้วย และตอนที่เราไปร้านค้าเนี่ยก็คอยเติมสต็อกด้วยนะครับ จะได้มีของขายเพียงพอได้อย่างต่อเนื่อง โดยการซื้อของมาเติมสต็อกเนี่ยจะใช้ตัวสกุลเงินฟอนต์เนี่ยเล็กน้อย นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นตามอัธยาศัยแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นกิจรายวันแล้ว โดยถ้าใครอยากเร่งเลเวลต่อเนี่ยก็สามารถไปกด เอฟ หนึ่ง หรือว่ากดที่เข็มทิศด้านบนหน้าจอนะครับ แล้วก็เลือกไปที่หัวข้อแรกนะครับ จะเป็น Exploration Guide quest ไหนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยก็เคลียร์กด go ไปได้เลยนะครับ แล้วพอเคลียร์ทั้งกระดานเนี่ยก็จะมีของรางวัลด้านซ้ายที่เป็น phase reward เนี่ยให้กับเราด้วย ยกตัวอย่างของผมก็คือจะต้องไปลงกิจกรรมรถไฟผีเนี่ยให้ถึงชั้นที่สี่นะครับ แต่ถ้าเริ่มเหนื่อยแล้วก็มาสำรวจโลก Open World ครับ มาเก็บของตามจุดต่างๆ ทำพวกการเก็บกล่อง เก็บอีกา เก็บนก หรือว่าต่อสู้กับเหล่า monster ในมิติลึกลับนะครับ หรือจะไปเคลียร์ quest ก็ได้ครับ ถ้าเกิดใครมี quest หลักที่ปลดต่อแล้วเนี่ยก็ไปเดิน quest หลักต่อได้ หรือถ้าเกิดใครยังไม่ปลด quest หลักเนี่ยก็ไปเดิน quest เสริมหรือว่าพวก quest บอลแล้วก็ quest spin-off ก็ได้นะครับ ซึ่งเจ้าตัว quest เหล่านี้ก็จิ้มดูได้ว่ามีของรางวัลอะไรบ้างนะครับ ใครอยากเร่งเวล ไอ ดี ไปปลด quest หลักต่อเนี่ยก็ดูเฉพาะ quest ที่มันได้ Hunter อี พี ก่อนก็ได้ อีกหนึ่งอย่างที่ทำได้ตอนว่างๆก็คือแข่งรถนะครับ เอาไว้หาพวกเงินฟอนต์ไปซื้อของหรือว่าแต้มอนุลิตไปซื้อลูกเต๋าหรือว่าซื้อกุญแจไว้สุ่มกาชานะครับ วิธีการแข่งรถให้เข้าไปที่เมนู dashboard แล้วเลือก Racing นะครับ ซึ่งตอนนี้ในช่วงทดสอบโหมดออนไลน์กับโหมด Friend เนี่ยยังไม่ปลดนะครับ มีแต่โหมด Challenge ให้เราต่อสู้กับ เอ็น พี ซี แล้วก็เลือกทัวร์ที่เราต้องการไปแข่ง แต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยจะมีการกำหนดเวลาในการแข่งขันด้วยนะครับ อย่างเช่นทัวร์นี้จะเป็นเวลา หกโมงเย็นถึง สองทุ่ม เราก็กดปรับเวลาในเกมได้เลยนะครับ จะเห็นว่ามันมีไอคอนพวงมาลัยขึ้นอยู่ครับ ก็เลื่อนเวลาไปที่จุดนั้นนะครับ เมื่อเราปรับเวลาในเกมแล้วก็กลับสู่หน้าแข่งขันนะครับ แล้วก็กด go ใน map ก็จะบอก location ของ เอ็น พี ซี ที่เราต้องไปขอเข้าร่วมแข่งนะครับ โดยในหนึ่งด่านจะมีประมาณหกเลเวลนะครับ ในเวลแรกๆเนี่ยก็จะค่อนข้างง่าย แล้วก็มีเป้าหมายรางวัลด้วยครับ ก็คือต้องชนะ ชนะก็คือต้องเข้าที่หนึ่งเท่านั้นด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีแบบเข้าเส้นชัยโดยที่ห่างจากที่สองเนี่ยเกิน ห้าสิบ เมตร และในบางทัวร์ก็อาจจะกำหนดด้วยว่าต้องชนะด้วยรถคันนั้นคันนี้นะครับ ถึงจะได้รางวัลเพิ่มเติม ซึ่งถ้าเราพร้อมแล้วก็กดที่ด้านขวาล่างเพื่อเลือกพาหนะได้เลยนะครับ แล้วก็กดที่ขวาล่างอีกทีเพื่อเริ่มการแข่งขัน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในการแข่งรถในเกม Neverness to Everness นะครับ บนถนนกันในแมปก็จะบอกเส้นทางครับว่าต้องขับไปในเส้นทางไหน อย่างตอนนี้ผมนำที่หนึ่งแล้วก็ทิ้งระยะเกินที่สองเกินกว่า ห้าสิบ เมตร ก็จะได้รางวัลเพิ่มเติมมาด้วยครับ ก็คือจากการที่เข้าเส้นชัยแล้วก็ระยะห่างเกินกว่า ห้าสิบ เมตร รางวัลที่ได้จากการแข่งรถก็จะเป็นพวกแต้มอนุลิตเอาไว้สุ่มกาชาหรือว่าพวกเงินสกุลฟอนต์นะครับ สุดท้ายที่สามารถทำได้นะครับ ถ้าเกิดใครว่างก็คือการตีบอสในโลก Open World สำหรับวิธีการหา location ของบอสก็คือจะเปิด map ขึ้นมาแล้วก็ที่ด้านขวาล่างจะเปลี่ยนทิศไปที่สีชมพูนะครับ จากนั้นก็กดที่เสาวาร์ปแต่ละเมืองเพื่อหาบอสที่เราต้องการไปล่านะครับ โดยสมมติว่าผมอยากไปล่าตัว Party Boxer แล้วกันนะครับ ก็กดแล้วก็ tag Anomaly ได้เลย ใน map ก็จะโชว์ area ที่มันอยู่ให้นะครับ ถ้าอยากเห็นรายละเอียดก็ปรับแผนที่กลับมาแบบเดิมได้ครับ ก็ยังโชว์ location อยู่ เดี๋ยวผมจะวาร์ปมาที่ตู้โทรศัพท์บนตึกแดงอันนี้แล้วกันนะครับ ถ้าสมมติว่าเราวาร์ปมาแล้วไม่รู้ทิศทางต้องไปทางไหนเนี่ยก็ดูที่ออร่าใน minimap นะครับ จะเป็นออร่าสีฟ้า และถ้าเข้าใกล้มากๆแล้วก็จะมีแจ้งเตือนสีแดงขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ บอสใน Open World บางตัวถ้าเกิดเราเจอแล้วก็ต่อสู้ได้เลยนะครับ บางตัวก็ต้องคุยก่อนเพื่อเปิดสนาม อ่ะเดี๋ยวผมลองต่อสู้กับบอสให้ดูนะครับ เวลาเจอบอสบ็อกเซอร์แบบนี้มันจะมีสนามแข่งขึ้นมาครับ ถ้าเกิดเราโดนมันตีจนหลุดออกนอกสนามเนี่ยจะมีโอกาสแพ้ด้วย และนี่ก็เป็นเรื่องสุดท้ายที่ทำได้ในแต่ละวันก็คือการล่าบอสนะครับ
นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นการไปขอพรที่น้ำพุนะครับเพื่อสุ่มรางวัล สถานที่ตั้งน้ำพุจะเป็นไอคอนสีเหลืองๆ แล้วก็ไปขอพรจากแม่มดแบ็คเบิร์ดนะครับเพื่อเอา buff
และอีกหนึ่งเรื่องก็คือส่งของขวัญให้กับ เอ็น พี ซี ครับ โดยกดเมนูขึ้นมาแล้วเข้าไปที่ไอคอนบอล การส่งของขวัญจะทำให้เรามีเลเวลความสัมพันธ์กับตัวละครมากขึ้น แล้วก็ได้รับรางวัลด้วยนะครับ ไอเทมที่ส่งของขวัญให้กับตัวละครเนี่ยบางชิ้นจะมีของที่ตัวละครชอบ โดยดูไอเทมที่ตัวละครชอบได้ที่ด้านบนนะครับ และถ้าอยากรู้ว่าต้องซื้อไอเทมชิ้นนั้นเพื่อส่งของขวัญที่ไหนเนี่ยก็กดที่ไอเทมแล้วก็กดดูซอสได้เลยนะครับ การส่งของขวัญจะมีจำกัดต่อตัวละครแล้วก็จำกัดต่อวันด้วยนะครับ ดังนั้นควรมาส่งของขวัญให้กับตัวละครทุกวัน ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น สิบ เรื่องที่เราทำได้ทุกวันในเกม Neverness to Everness นะครับ ก็หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
一丁上がり。えっと、壊したものの請求書をエイボンに送。